สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind Gangster นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามช้างนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมมางาน Chang Classic Car Revival นะครับ เป็นงานรวมรถคลาสสิกนะครับ ที่เอามาวิ่งแข่งกันใน track นะครับ ก็วันนี้อาจจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็ไปดูรถนะครับที่มาแข่งว่าเป็นรถรุ่นอะไรกันบ้าง มันมีทั้งรถซุปเปอร์คาร์นะครับ แล้วก็เป็นรถคลาสสิกนะครับ แล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ๆ ทุกคนสามารถเข้ามาวิ่งในนี้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมาในสนามนะครับ ทุกคนต้องตรวจ ATK นะครับ แล้วก็จะได้สติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์ เป็นของช้างนะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆ ติดที่บัตรประชาชนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ว่าในงานมีรถแบบไหนบ้าง แล้วก็บรรยากาศคนที่มาร่วมงานเป็นยังไงนะครับ ใกล้แล้ว กำลังจะปล่อยแล้วนะครับ นี่ ธงเดินออกแล้ว เริ่มเร่งเครื่องกันละ ดูเสียงครับ ไปแล้ว ปล่อยตัวแล้วนะครับ โอ้โห โคตรเดือด โอ้ โอ้ยเข้าโค้ง ว้าว35ครับ โอ้ โอ้ยเบนซ์โอ้โห เบนซ์ไล่มาแตงเมื่อกี้นิดเดียวเอง โอ้โหแป๊บเดียวได้รอบนึงแล้วครับรถ โลตัสเมื่อกี้เปิดประทุนขับด้วยครับ เด็ดมากใจถึงจริงๆ แลมโบแต่ละคันในสนามนี่ได้เรื่องจริงๆ โลตัสคันนี้เอาเรื่องจริง เนี่ยแลมโบมันเดือดทุกคันจริงๆนะใส่กันไม่ยั้งเลยครับแลมโบ โอ้แลมโบ เบนซ์คันนี้ เอาเรื่องมากเบนซ์คันนี้เมื่อกี้ จริงๆถามว่าอากาศร้อนไหมก็ตอบว่าร้อนนะครับแต่ว่ามันมีลมหนาวนะครับของหน้าหนาวพอดีเลยทำให้บุรีรัมย์เนี่ยเย็นอยู่นะครับ ได้ยินเสียงเลยแวะให้ดูหน่อยนึง ใส่เต็มทุกคันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใน pit ของรถแข่งที่จอดอยู่ดีกว่านะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่ ให้รถแข่งมา service นะครับ แล้วก็มาจอด รอที่จะเข้าสนามนะครับ ก็จะมีทั้งเจ้าของรถนะครับ ทีมช่างแล้วก็พริตตี้ นะครับ โอ้มีนักแข่งผู้หญิงด้วย เป็นไง นะพริตตี้น่ารักมาก ผู้หญิงเป็นนักแข่งใส่ชุดนักแข่งเท่มากเลยนะครับ เปลี่ยนมุมหน่อยดีกว่าครับ มาดูที่ป้าย เวลาดีกว่า แล้วก็อยู่กับชาวแก๊งเลย
เขาไม่ได้ ตอนแรกบอกว่าเหมือนจะไหว
เห็นรถพี่ใจฝุ่นพักอยู่ตรงผมก็นึกว่าพี่ไปถ่ายอะไรอยู่ในนั้น รถล้อเดียวพี่อะ อ๋อกำลังจะลงสนามใช่ไหม อ๋อ
คนละคันนะ
นี่ตรงนี้ภาพสวยเลยนะทางตรงพอดีครับ แลมโบนี่ใส่เต็มจริงๆ
พวกนี้คือพอแล้ว
ชาวแก๊งนะครับติดขอบสนามกันเลย พี่ส้มลงรุ่นอะไร คอแวร์คลาสสิก แข่งกับมินิเหรอ
Mercedes-Benz 190e
เฮ้ยเมอร์เซเดสเบนซ์ไม่ได้รถไม่พร้อม
พร้อม
ไม่พร้อม
เมื่อเช้า
มาเล่นเลยกดไปแล้ว180
อ๋อไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่พร้อมยังไงกัน
ไม่พร้อม
ธราชัยเต็มพร้อมครับ2 นาที 05.53 แล้วก็อันดับ 3 ในคลาส2 เกม A ครับ คุณณัฐวัฒน์
ตากแดดมาเริ่มปวดขา
ครับด้วยเวลา2 นาที 1 4 1 3
เราอะนัด7 โมง ทำไมถึงมา10 โมง
ไอคิดแม่งตื่นสาย
น้องมันมาตั้งนานแล้ว ไม่เกี่ยวเลยน้องมันมานานแล้ว
แม่งอาบน้ำตั้งครึ่งชั่วโมง
ใช่เลยวะ
อาบน้ำ
เดี๋ยวไปดูรถแข่งในพิทดีกว่านะครับ ตรงนี้จะเป็นช่อง1 ถึง 30นะครับ ฝั่งโน้นจะเป็น 31 ถึง 40 ฝั่งโน้นจะเป็นส่วนจะเป็นซุปเปอร์คาร์ล้วนเลย ตรงนี้ก็จะมีเป็นซุปเปอร์คาร์ด้วยคลาสสิกด้วยนะครับ ก็น่าจะมีการลงแข่งแทบทั้งหมด น่าจะยังไม่แข่งนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเชียร์ Mercedes-Benz ด้วยนะครับ 190e แต่ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะขับกันกี่โมง นะครับ วันนี้น่าจะอยู่ยาวๆล่ะครับ เจอแดดเจอลมหนาวเนี่ยโมเดอร์น่าแม่ง เอาเรื่องอย่างเงี้ย เริ่มเมื่อยตัวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นี่
และแท็กเหลือเวลาอีก 5 นาทีครับ
คือกลุ่ม 190e นะครับดู แต่ละคัน ติดเครื่องแล้วนะ ฟังเสียงท่อดีกว่า190ที่เห็นก็มากัน3คันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรุ่นอื่นก่อนเพราะว่า น่าจะเตรียมรถกันอยู่นะครับ รอๆเลย เดินชมเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลง
สวยมากนะแต่ละคันนะครับ
อันดับที่3ครับ
คือรถทุกคันที่จอดอยู่ที่นี่ครับเป็นรถที่หายากด้วยมีน้อยด้วยแล้วก็
ใน คลาสของ
ทำเป็นรถแข่งกันด้วยนะครับ
ที่มีโทโบชาร์จนะครับนำรถเข้ามาในพิทครับสำหรับคุณนรันชัย รถหมายเลข149นะครับ
ไอ้ Mercedes-Benz คันนี้ไปเดือดอยู่ในสนามครับ
ส่วนอันดับที่
ออกกันมาแล้วนะครับ
1ตอนนี้เวลาในรอบล่าสุดก็2 นาที
พี่เขาขับดุจริงๆนะคันนี้
221ครับกับรถหมายเลข138คิวรโพครับ ทางตรงนี่วิ่งกันถ่ายกัน
เครื่อง SR แน่เลย
รถพยาบาล
เดียวกับพี่อะดิ
รุ่นนี้เป็นรถที่อยู่ในฟาสด้วยมั้งครับ น่าจะเป็นฟอร์ด ที่พอวอเกอร์ขับคันสีฟ้าๆนะครับ ดู VM 2002กันดีกว่านะครับ กลุ่มพี่ๆเขา เห็นบ่อยเลย มาแข่งกันบ่อยเลย นี่กำลัง service รถกันใหญ่เลยครับ เนี่ยรถที่วิ่งในสนามเมื่อกี้นะกำลังทยอยออกกันมาแล้วนะครับ โอ้โห
โอเคครับก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับในช่วงของ
เพื่อนๆมาดู BM นี้ดีกว่า
ซุปเปอร์คาร์
แม่เจ้า
เวลาที่ผ่านไปครับผม
ดูเทอร์โบครับ
38ครับคุณธีรพงศ์ครับ1 นาที 57.684ครับตามมาด้วยอันดับที่2 ครับ1นาที
ป่ะเดี๋ยวเราไล่ดู ช่องอื่นๆดีกว่าครับ
59.001 เป็นของหมายเลข165ครับคุณนพดล
ตอนนี้
อันดับที่3
อากาศกำลังเย็นสบายอยู่นะครับ
ซูเปอร์ชาร์จโบชาร์จ
แต่ว่า ถ้า
เป็นของหมายเลข 109 ครับคุณชนะชัย2นาที
ไปโดนแดด แดดก็ ร้อนพอสมควร
953ครับมาดูในคลาสของ NA หน่อยนึงนะครับเกิดเหตุเคยลงมาแล้วอันดับที่ 1รถที่หายไปครับ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรถที่วิ่งในสนามนะครับ ตอนนี้ทยอยออกกันมาแล้ว
รถหมายเลข 105ครับคุณณัฐพล เงาวดีครับ2นาที 00.781 อันดับที่2ครับรถหมายเลข
มาดูพิตตี้สวยๆกันบ้างนะครับ
150ครับคุณ ภัทราชัยนะครับ2นาที 04.335 แล้วก็อันดับที่3ครับรถหมายเลข152ครับคุณทัศนัยนะครับทำเวลาไป2นาที 06.129 ครับ
นี่รุ่นนี้ที่วิ่งก่อน แลมโบกินี่นะครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับถึงรถที่จะเข้าร่วมเอาเรทของเรานะครับรถที่จอดอยู่ในพิตอนนี้นำรถมาหน้าพิทได้เลยนะครับผม
น่ารักมากเลยนะครับรถ ตรงนี้น่าจะเป็นรถที่วิ่ง ไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ทีนี้ครับตอนนี้รถที่อยู่ในพิทนะครับที่จะร่วมพาเหรดกับเราครับสำหรับช้างแทร็กพาเหรดนะครับ ใน first run นะครับ นำรถออกมาจอดหน้า pit ได้เลยนะครับ ตอนนี้ใน
เดี๋ยวจะมีวิ่งพาเลทด้วยเหรอครับ
track หมดเวลาแล้ว
นี่ผมอยากดูรุ่นนี้ครับ
เดี๋ยวเรามาระวังรถเข้านิดนึงด้วยนะครับ
ที่เป็นมินิเนี่ยครับ นี่ ชอบเป็นพิเศษแล้วครับ แต่ละคัน รถไม่ใช่ถูกๆนะครับเนี่ย
รถที่อยู่ใน pit ตอนนี้นะครับนำรถออกมา
สุดเบอร์มากครับคันนี้
ออกมาบริเวณด้านหน้า
ดูความคลาสสิกและความเก่านะครับ
เข้าร่วมใน first round นะครับหรือว่าเป็น run แรกของช้างแทร็กพาเหรดนะครับ รถหลายคันที่จะเปิด
ดูห้องเครื่องสิ นี่กำลัง service รถกันอยู่เลยครับ คันนี้เนียนมากเลย ต้องดูครับมินิ รอดูเลย เพราะว่าข้างในก็จะเป็นรถโฟล์กนะครับ แล้วก็เป็น BM 2002 บ้าง รถเต่าบ้างนะครับคันนี้อะไรวะ สวยทุกคันครับ
กิจกรรมที่อยากจะให้เหล่าบรรดาชาวคลาสสิกมาเจอกันมารวมตัวกันได้สัมผัสบรรยากาศครับที่สนามแข่งระดับโลกแบบนี้ช้าง Classic Car Revival ครับ
ว้าวโคตรเท่เลย
จัดให้ครับ นี่ครับแต่ต้องมีหมวกกันน็อกนะครับมีหมวกกันน็อกมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ปลอดภัยครับยังไงก็ต้องเป็นในเรื่องของความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ safety first ครับ มาครับเริ่มเคลื่อนตัวลงสู่ track ครับ ครับตอนนี้ดูสัญญาณไฟเขียวที่ pit exit นะครับ ครับบรรยากาศตอนนี้ครับหน้า grandstand ครับบริเวณตรงนี้รถเริ่มเคลื่อนตัวลงสู่ track ครับ นำไปด้านหน้าก็จะเป็นรถ racing car ของทางสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับต่อเนื่องมาด้วย รถ ที่มี ของผู้สนับสนุนครับนั่นคือ ผลิตภัณฑ์ใจช้างครับแล้วก็เป็นกลุ่มของ มอเตอร์ไซค์ก็วันนี้ก็มากันเยอะนะครับ เคลื่อนตัวออกจากปากทาง pit ครับ ทางตรงจากโค้ง1ไปโค้ง3ของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับยังต่อแถวรออยู่เพียบเลยนะครับ ดูซิระยะทาง 4.554 กิโลเมตรเนี่ย ที่ผ่านการวิ่งมาราธอนมานะ
นี่พี่แบงค์วิจัยฝุ่นเรา
บุรีรัมย์มาราธอนแล้วก็เดี๋ยวจะจัดขึ้นในปีหน้านะครับที่กำลังจะถึง
จะลงสนามด้วย นะครับ ขอเกาะนั่ง โอ้ลุงส้มเราไปด้วย
ก็จะมี
รถตัวเองก็มีไม่ยอมพาไปวิ่งนะครับ จะได้โซเลอร์น่าจะไปโชว์ในสนาม
แต่ตอนนี้กลุ่มนี้เริ่มดีกลุ่มนี้เริ่มดีกลุ่มที่เป็นโวลส์วาเกนมาครับ
เฮ้ยลุงส้มนั่งดีๆนะเฮ้ย
เริ่มตีคู่มาเป็นคู่มาคือความจริงถ้าขับเป็นคู่นะครับ ตอนนี้ safety car วิ่งด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่นะครับเดี๋ยวเพื่อจัด
อ๋อน้องไปวิ่งด้วยนะแรลลี่
ระยะก่อนจัดระยะห่างก่อนนะครับ
เอาแล้ว เฮ้ยรถใครวะเนี่ย ฮะ ไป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 
รถเหรอ
โอเค วิ่งกับสแตนมาเนี่ยนะ
ครับผมครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเราวิ่งในสนามช้าง
ครั้งในชีวิตนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้วิ่งผมต้องวิ่งด้วยไม่วิ่งไม่ได้เลย พอลงได้ปะ ครั้งหนึ่งนะ สนามช้างครับ นี่มานั่งอยู่ในรถของคุณกันนะ ขบวนมันยาวมากเลยไม่ใช่แบบ
ยาวยาว
หัวท้ายแม่งต่อกันนะแบบรถวิ่งไม่ได้นะ รอบสนามพอดีอะไรเงี้ย
น่าจะ
ฝรั่งเยอะเนาะ
ประมาณนั้นมั้ง
ฝรั่งเยอะมากเลยที่ขับแบบรถพวก BM อะ
แล้วเราจะ
เราไปทางไหนอะ
เข้าไปทาง
เราต้องเป็นอันเดียวกันใช่ไหม
BM เขาก็ให้ BM เขาไปก่อนแล้วกัน
โอเคโอเค ดูครับ
นี่ข้างหลังนี่รถลูกพี่ชัดปะ
ใช่มั้งเฮ้ยผมพิชัดคัน สีอะไรวะ
โฟกเนี่ยโฟกเนี่ยข้างหลังนี่ใช่ปะ
โอ้แต่ว่าทรงมันเหมือน คล้ายๆแต่ไม่รู้ใช่ไหมนะ
สนามช้าง ถ่ายบ้าง เราอยู่ในสนามช้างนะครับ
ความเร็วประมาณ 450 ครับตอนนี้
ครับผมโอ้โหตอนนี้ผมขับเร็วมากนะฮะ
หูกระพือเลยครับตอนนี้
เฮ้ยคุณมันมีโอกาสที่ไหนที่จะเอารถตัวเองเข้ามาวิ่งในสนามช้างได้นะทั้งที่รถคุณไม่ใช่รถแข่ง
ตอนนี้ชาวแก๊งก็มาถ่ายนะครับคลิป ของ Car and Coffee นะครับโปรโมท ก็เลยมารวมตัวกันอยู่ทางเข้าข้างนอก นะครับ อันนี้คือทางที่เข้าไปในสนามนะครับ อันนี้เราอยู่ที่ลานข้างนอกกัน ครับ หลายคันเลยครับ86 คอแวร์ มาหมดนะครับ